ซึ่งชาวบ้านตำบลเขาไพรจังหวัดตรังได้รวมกลุ่มการเลี้ยงต่อหัวเสือนะคะ สร้างรายได้นับแสนบาทต่อปีค่ะ ที่หมู่ที่สองตำบลเขาไพรอำเภอรัศดาจังหวัดตรังชาวบ้านและในเครือญาตินะคะ สี่ถึงห้า คนรวมกลุ่มการเลี้ยงต่อหัวเสือกว่า ห้าสิบ รัง เพื่อจับตัวอ่อนมาขายในกิโลกรัมละ แปดร้อย บาท สร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวนอกเหนือจากการกรีดยาง โดยเลี้ยงมากว่า สิบห้า ปีแล้ว ปีนี้สามารถจับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาผสมเป็นนางพญาได้ โดยไม่ต้องไปเผาทำลายหรือจับมาจากป่าธรรมชาติซึ่งในหนึ่งปีสามารถจับตัวอ่อนของต่อหัวเสือขายได้เพียงสองครั้ง คือในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน และเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากเป็นช่วงหลังฤดูผสมพันธุ์ทำให้มีลูกอ่อนจำนวนมาก ต่อหัวเสือจับมาได้นะคะ ก็จะต้องใช้แหนบค่อยๆดึงออกจากรังทีละตัว ซึ่งจะได้ทั้งตัวอ่อนและตัวใบตัวต่อที่เพิ่งมีปีกนะคะก็เรียกว่าตัวใบ
ครับ อืม
นำมาทำอาหารสารพัดเมนูค่ะ
เขาบอกว่าในอดีตนะครับชาวบ้านมักจะไปเผารังต่อในป่าธรรมชาติทำให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยตาย แต่หลังจากมีการศึกษาและทดลองนำตัวต่อมาเลี้ยงด้วยการให้กินเนื้อไก่เนื้อปลาและน้ำสะอาด จนสามารถเพาะหาอาหารตามธรรมชาติได้ทำให้มีตัวต่อหัวเสือเนี่ยเพิ่มจำนวนมากขึ้น ที่สำคัญไม่ต้องไปเผาทำลายรังหรือปีนขึ้นต้นไม้สูง ซึ่งก็เสี่ยงอันตรายนะครับ นอกจากนี้เกษตรกรยังค้นพบวิธีการขยายพันธุ์ด้วยการจับพ่อแม่พันธุ์มาขังไว้ในมุ้งเดียวกัน เพื่อผสมพันธุ์ จากนั้นก็จะแยกพ่อแม่พันธุ์เนี่ยไปเลี้ยงไว้ในรังเล็กๆ ที่สร้างไว้ใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือนครับ ตัวต่อก็จะขยายรังเนี่ยใหญ่ขึ้น จนมีรังต่อพร้อมขาย แล้วก็จะมีตัวอ่อนในรังละ สามถึงห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับ โดยตัวอ่อนก็จับเท่าไหร่ก็ขายไม่พอนะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยสั่งจองล่วงหน้าไว้แล้ว แม้จะจับได้กว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมต่อรอบก็ตาม ก็ยังไม่เพียงพอนะครับสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในกลุ่มนับแสนบาทต่อปีครับ
ค่ะ นายณรงค์ก่อสกุลประธานกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงต่อหัวเสือจังหวัดตรังกล่าวว่าหลังผ่านโควิด สิบเก้า ก็ได้รวมกลุ่มการเลี้ยงต่อหัวเสือกันอีกครั้งรวมกว่า ห้าสิบ รังเก็บขายได้ สองถึงสาม ครั้งต่อรังต่อปี ถ้าเป็นรังใหญ่เต็มที่จะได้ลูกต่อต่อหัวเสือนะคะประมาณ สองถึงสาม กิโลกรัมหรือหากรังสมบูรณ์เต็มที่อาจจะได้ถึง ห้า กิโลกรัม ยอมรับว่าตั้งแต่เลี้ยงต่อหัวเสือมาเคยถูกต่อยบ้าง แต่ตนนั้นมีภูมิต้านทานนะคะทำให้ไม่แพ้ ส่วนความอร่อยของต่อหัวเสือขึ้นอยู่กับผู้บริโภค บางคนอาจจะนำไปผัดพริก ผัดเกลือ หรือว่าผัดกะทินะคะ รสชาติมันกรอบอร่อย หาทานยากค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ อยากจะศึกษาดูงาน สามารถติดต่อผ่านทาง เฟซบุ๊ก ณรงค์ก่อสกุล หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง สี่ ค่ะ
ผลตอบรับก็ได้ดีครับครั้งที่สองรวมกันแล้วนี่ปีหนึ่ง อยู่ที่ การจับของเราถ้าจะจับบางรังก็จับได้ถึงสามครั้งแต่เราของผมที่เลี้ยงผมจะจับสองครั้งครับ ปีละสองครั้งต่อรัง ผลตอบรับก็ได้ดีครับครั้งที่สองรวมมาแล้วนี่ เกือบสี่กิโลบางรังบางรังใหญ่รังสมบูรณ์ก็ห้ากิโลได้ รายได้ก็ พอได้เสริมมามีรายจ่ายรายรับพอได้ใช้จ่าย เสริมขึ้นมาผลผลิตตอนนี้ยังไม่เพียงพอ ส่งลูกค้ายัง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 ไม่เพียงพอ ถ้าอร่อยก็อยู่ที่ผู้บริโภค คือบางคนถ้าไม่กินมันเราก็ ผัดไม่ใส่มันผัดพริกผัดเกลือได้แต่ถ้า ไอ้คนที่ชอบ ยอดนิยมกินผัดกะทิ ของหากินยากครับ มันปีละ คือเนี่ยมาสิ้นปี
ขณะที่นายสุริยันก่อสกุลอายุ สามสิบเก้า ปี ผู้เป็นหลานและเป็นเกษตรกรที่เลี้ยงต่อหัวเสือมากที่สุดในอำเภอรัศดาก็บอกว่าตนได้ศึกษาการเลี้ยงต่อหัวเสือเนี่ยมากว่า สิบห้า ปี เริ่มตั้งแต่การหารังการเก็บตัวอ่อน เชื่อว่าตัวอ่อนมีโปรตีนสูงนะครับ ตอนนี้เลี้ยงอยู่ประมาณ ห้าสิบ รัง แต่ละปีจับขายได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมครับ สร้างรายได้เกือบ หนึ่งแสน บาทครับ